Club Hunter อาทิตย์นี้ กับบรรยากาศหน้าฝน
ในสภาพฝนตกแบบนี้เนี่ย
เรื่องอุปกรณ์ใช่ไหม
เรื่องอุปกรณ์มันน่าจะมีผล
โอ้โห คุณจะลิงก์เข้ามาตลอดเลยเหรอ
ผมต้องลิงก์เข้ามาดิ
คุณจะเอาหน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนฤดูใบไม้ผลิ
ถ้าถุงมือเปียกหรือถุงมือไม่เปียก club head speed จะลดหรือเพิ่มขึ้นยังไง
เขาวิจัยมาแล้วว่า
เราจะพาไปพูดคุยถึงปัจจัยต่างๆ
เอฟเฟกที่ลูกผ่านน้ำไปมันไม่มี
นิดหน่อย
ไม่มีน้อยมากนะครับแต่เรื่องถลายจากหน้าไม้เนี่ยเยอะ
น้อยมากใช่ไหม
แล้วมันส่งผลไงคือเราต้องเผื่อระยะไหมหรือว่าไอการถลายเนี่ยมันทำอะไร
ใช่แบบแพ้เนี่ยคนต้องการลักษณะเป็นคนตีเคยฮุกอาจจะไม่ฮุกละ คือ
มันฉลับ
เมื่อกี้เอฟเฟกต์มันน้อยลงครับ
ท่านผู้ชมครับฝนตกแล้วครับผม
เฮ้ย
ทั้งเรื่องการลื่นของถุงมือ
โอ้ my god
การสลิปของลูกกอล์ฟ มาร่วมทดสอบกับรายการ Club Hunter
ครับเอาให้เปียกๆนิด นึงครับพี่
พี่เอาพี่ซักเลยไหม
ซักเลยครับพี่เอาให้กิ๊บเปียกอีกนิดนึงครับพี่ตอนนี้ฝนตกแล้วครับโอเอ็ม
เริ่มต้นวันอังคารนี้เวลา 20:30 น.ทาง Golf Channel Thailand